สวัสดีจ้า ก็ปลาคือเก่าแล้วจ้ะหาเห็ดตามเคยแล้วเนาะจ้ะบรรยากาศฝนลิ่นคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ จักเสียหยังเนาะจ้ะอันฝนก็ตกกรีดยางก็กรีดบ่ได้ก็เข้าป่าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง พิกัดมื้อนี้จ้ะป่าบ้านหนองมีคือเก่าแล้วจ้ะไม้เก่าไม้เดิมจ้า ยายเอ็มสิเข้ามาเฮ็ดรวมๆแล้วเด้อจ้ะพี่น้องปองปายจ้ะ ถ้ารุ่นกับยายเอ็มจ้ะว่าสิมานหรือบ่มานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้เท่านี้ละจ้าโอ้ ขอโทษจ้ะว่าผิดบ่ถือเนาะจ้ะพ้นก็ตกพอพ้นจ้ะ ตำบลหัวคาอำเภอมุทรีจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ วันที่ยี่สิบเด้อจ้ะมื้อนี้ใกล้สิสิ้นเดือนอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องกากายกลางเดือนมาแล้วจ้ะหน่อยหนึงจ้ะ ถ้ารุ่นต่อกับยายจ้ะว่าสิมาหรือบ่มาจะได้เฮ็ดหยังเนาะจ้ะเมื่อใดก็ฝนตกแห้งจ้ะ คลิปนี้ ไปตามยายมาจ้ะว่าสิมาหรือบ่มาจ้ะ ดอกแรกแห้งมานกะไข่โพนก่อนเนาะจ้ะ น้ำไข่โพนก่อนจ้ะพี่น้องบ่มีจังยายจักสิออกไป จุ่มๆเพิ่นจ้ะ พออีกละสามดอกจ้ะเป็นไข่โพนเด้อจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ นี่มาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะบานๆงามๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ได้ไข่โพนแล้วมื้อนี้ ดอกหนึ่งจ้ะ ลังแหล่ดอกหนึ่งจ้ามื้อนี้ยายกับเขาอัน หาเห็ดสายๆแน่จ้ะฝนตกอยู่เบิดคืนเบิดวัน แต่ว่าท้องขาวอยู่จ้ะงามอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเด้อจ้ะบ่ละดอก พออยู่นี่สี่ดอกจ้ะพี่น้องให้บ่ล้างแหล่จ้ะ ฝนถือเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่ง จักสิว่าจังไดล่ะจ้ะเฮ็ดซุมื้ออันนี้ ออกก็บ่คือเก่าโอ้ยนี่เฒ่าเอาบ่ได้จ้ะเฮ็ดเสือเพิ่นจ้ะ หรือก็เฒ่า เสือเพิ่นเนาะจ้ะ พออยู่นี่สามดอกจ้ะพี่น้อง เป็นหลังแหล่เด้อจ้ะนี่ เพิ่นจักเพิ่นออกจังไดยายก็บ่ฮู้คือกันจ้ะพี่น้อง ออกก็ออกมึงที่ละจ้ะพี่น้องนี่ มันเอาบ่ได้เนาะจ้ะนี่ เราหาเลือกเอาแต่ดอกได้เนาะจ้ะพ้นฝนตกหลายจ้ะพี่น้อง มันจะดอกหนึ่ง ยายก็สิบ่เคลียร์ละเฮ็ดก็มันสิเป็นจังซี่จ้ะพี่น้อง ตามป่าตะแบงจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นขาวดินบ่แม่นรังแหล่ดอกจ้ะดอกนี่ มาจากงามๆอยู่จ้ะ พอรังแหล่อีกจ้ะนี่พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ แล้วพี่น้องจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้เนาะจ้ะพ้นน้ำเพิ่น ดอกหนึ่งจ้า มาจ้ะนี่งามๆอยู่จ้ะ นางแหล่จ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็พอต้นบานเอาต้นบานแหละจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ พอตอนบานก็ตอนบานจ้ะ โอ้ เห็นบ่ได้เด้อจ้ะเฮ็ดชนิดเบื่อเด้อจ้ะพี่น้องห้ามเก็บไปเบิ่งเส้นเพิ่นเด้อจ้ะนี่ <coughs> ไข่พ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ดอกน้อยเพิ่นน่ายายสิปกไว้ ยายบ่เอาเฮ็ดปวกเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง บ่บ่บ่นี่จ้ะบ่ใหญ่จ้ะนี่พอไปเลยจ้ะฝนตกหลายนี่จ้ะ ได้แค่สองจูมเด้อจ้ะ ไข่โพนจ้ะยายสิปกไว้ ไว้เอามือเนาะจ้ะ บางหน่อยเพิ่นร้ายอยู่จ้ะแต่ว่าก็คือว่าละพ้นตกห่ำ มันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะจ้ะ พออีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอสองบานจ้ะ บ่ได้จ้ะ หลายบานอยู่จ้ะบ่ได้จ้ะพ้นห่ำพ้นหลายเนาะจ้ะ บานเดียวจ้ะพี่น้อง บานเดียวก็บานเดียวแล้วเนาะจ้ะ พอจุ่มหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกจังไดดอก ออกโฮมเคยออกก็บ่ออกออกมาได้ดอกห่างๆจ้ะ เป็นน้ำผลน่ะเนาะจ้ะพี่น้องยายว่าเอาแน่นอนบ่ได้กับเฮ็ดจ้ะ บ่ละจ้ะกระเพาะอีกดอกหนึ่งจ้ะห่างๆแต่ว่างามด้วยจ้ะ มาจ้ะนี่ พอแดงนะจะสองดอกจ้ะพี่น้อง จะดอกหนึ่ง พอลังแหล่อีกจ้ะ มันก็แข็งดีอยู่จ้ะผลมันหักตัวห่ำเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ได้เดี๋ยวเห็นอีกสองดอกจ้ะมาตามยายมาว่าจะได้บ่ได้เนาะจ้ะ พอฝนเพิ่นอันเร่งแห้งจ้ะพี่น้อง จ้ะจ้ะมีแนวแถะเพิ่น บ่ได้จะเฮ็ดเป็นเสือจ้ะฝนตกเพิ่นจ้ะมันก็เปื่อยพี่น้องเอ้ย ยายก็มาอยู่แล้วจ้ะว่าเห็นบ่นี่จ้ะโอ้บ่ได้ซ้ำให้เสือเพิ่นเนาะจ้ะ ได้เลี้ยวไปเห็นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อุ๊ยประกอบโคกกะลีเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ โอ้ยพอสองสามดอกจ้ะพี่น้องหรือปดอกโคกบ่จ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกโคกแห้งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ที่ได้บ่ได้บ่ได้จ้ะดอกนี้ เดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่งเพิ่นออกหกส่ำใด ดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่จ้ะงามอยู่จ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง มาใหม่กระปกเนาะจ้ะเพิ่นออกโคกแข้งจ้ะพี่น้อง ก็จอโคกเป็นนี่ยายเหลียวบ่เห็นเด้ว ตายายก็บ่ดีหมัวอันนี้เนาะจ้ะโอ้ดอกนั้นก็บ่ได้จ้ะ ได้เท่านี้แล้วจ้ะ ได้หกดอกจ้า พอบานหนึ่งจ้ะแต่ว่างามอยู่จ้ะ จักบ่ดอกจะไหนเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้หอยเดือจ้ะ วันนี้เป็นบุญเขาพรรษาเนาะจ้ะ ยายก็รอปลาคือเก่าละจ้ะ พอแดงนะดอกหนึ่งจ้ะงามงามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้จ้ะได้สิเต็มตาแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเป็นเฮ็ดบานล่ะจ้ะเป็นลังแหล่แน่เป็นไข่โพดแน่เนาะจ้ะเอาใส่กัน เพิ่งจ้ะ เพิ่งคมเด้อจ้ะ จ้ะ เอาหน่อยเพิ่นหลายแห้งจ้ะพ้นตัวห้ามเพิ่น เพิ่นก็บ่ใหญ่คือกันนะเด้อจ้ะเฮ็ดซุมื้อนี้ ฝนตกหลายเนาะจ้ะนี่ จ้ะ สองดอกจ้ะ งามอยู่จ้ะ แค่พ่นดอกหนึ่งจ้ะเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง ยายปกไว้ประมาณสี่ห้าดอกพอไปเลยฝนตกแห้งบ่จ้ะ พ่นเฮ็ดไข่พ่นเด้อจ้ะหรือเฮ็ดไข่จ้ะ เฮ็ดชนิดนี้ป่นแซ่บจ้ะลวกผัก ตำแจ่วเนาะจ้ะบักพริกใหม่ เฮ็ดหน้าขาวจ้าคือข้าวดินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จุ่มลงจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ แม่นอยู่บ่จ้ะนี่ เป็นเยือนบ่จ้ะโอ้ยเอาแน่นอนบ่ได้เนาะจ้ะปีนี้ โลงกเหลืองเห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ไข่มันจ้ะ จักที่ว่าจังได๋จักสิออกไหมจักจะได้ใหญ่ก็บ่ฮู้คือกัน เห็นไข่เดียวจ้ะ ตาโถมเคยออกก็บ่เห็นเพิ่นได้จ้ะ อันเพิ่นออกไปเรื่อยๆจ้ะเฮ็ดลังเลก็ได้เพิ่นบ่ออกตามผมคือเก่าได้จ้ะพี่น้องซุมื้อนี้มันเห็นบ่จ้ะนี่ พอสองจูมจ้ะ บ่แม่นโหบ่เคยออกได้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นอยากออกจ้ะเพอเพิ่นเพิ่นดีแห้งหลายจ้ะพี่น้อง แล้วแต่สิตำเนาะจ้ะ ได้ก็หาไปเรื่อยๆหาตามผมแล้วก็บ่เห็นจ้ะ ก็เลยรอไปเรื่อยๆจ้ะ มาทุกมื้อเฒ่าทุกมื้อจ้ะนี่บ่เอาจ้ะเพิ่นเฒ่าจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ จักเพิ่นออกจังได๋ยายก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย มาทุกมื้อก็เฒ่าทุกมื้อเนาะจ้ะ นี่จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะนี่ ว่านใหญ่ก็ซองซองจะได้ก็บ่เห็นเพิ่นได้พี่เนาะเห็นบ่ล่ะเฒ่าลังอันนี้เลยจ้ะ เอาไปก็กินบ่ได้จ้ะเฮือน นี่จ้ะดอกนึงงามอยู่จ้ะได้อยู่จ้ะดอกนี้ ดอกนี้ก็ได้อยู่จ้ะ มาทุกมื้อก็เฒ่าทุกมื้อได้จ้ะพี่เนาะ จักยายสิว่าจังได นี่อีกสามดอกจะสิได้บ่ได้จ้ะมันหลุดกับยาย ได้อยู่จ้ะแข็งอยู่จ้ะ นี่บ่ได้จ้ะ ขับไปทองอันแดงๆแล้วยายก็บ่อยากเอาได้จ้ะนี่ก็บ่ได้จ้ะพี่เนาะ บ่น้ำยายจูบสองจูมจ้ะ บ่จ้ะนี่ ถ้าเพิ่นออกจะได้ยายก็บ่ฮู้คือกัน บ่จ้ะนี่ เพิ่นบ่เคยออกได้จ้ะบ่เนี่ย พอเฮ็ดก็จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ ว่านยายก็เขามาได้จ้ะยายหักบ่เห็นเห็นบ่ล่ะนี่จ้ะบางหน่อยเดียวก็บ่เห็นคือว่าละเนาะจ้ะพี่น้อง แดงหนึงจ้า ก็ไปตามยายนั่นล่ะจ้ะก็บ่เคลียร์เฮ็ด ก็บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นแดงกอเด้อจ้ะ แต่เปิดเบิ่งก็นะดูมันอยู่นี่อีกว่ะ ยายบ่เคลียร์บ่ไทยคือว่าล่ะจ้ะ มาส่องเพิ่นเพิ่นคือเขาว่าล่ะจ้ะแต่ยายบ่เห็นหันดอกเห็ดเด้อจ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ก็ดอกหนึ่งจ้ะ ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งให้ยายหาเห็ด โอ้ยยายบ่เห็นไอ้หลีไอ้หลอจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะดอกหนึ่งป๊าดยายพอเห็ดกอ ผมนี่ได้สี่ห้าดอกเลยจ้ะพี่น้อง ตายายบ่ดีมันก็เลยเป็นจังซี่บ่นะจ้ะพี่น้อง ตาผู้เฒ่าเนาะ นี่จ้ะเด็ดดอกหนึ่งจ้ะบางทีละจ้ะ ตาก็บ่ดีคือว่าล่ะจ้ะบ่ค่อยเห็นเพิ่น งามอยู่เลยจ้ะเนี่ย พ่อแม่นเด้อยายมาเฮ็ดกอบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น ป้านยายเข้ามาได้บ่เห็นพ่อดอกจ้ะนี่อยู่นี่นี่ จ้ะ ยายจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะแม่นไข่เฮ็ดละโงกอยู่บ่จ้ะนี่ ยายจะแกะให้เบิ่งแม่นอยู่จ้ะเฮ็ดละโงกเหลืองจ้ะนี่ พอไข่หนึ่งจ้ะ พอผวนไข่ในมือนี่เด้อจ้ะมื้อนี้เบิ่งเด้อจ้ะแต่ว่างามอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังพอดอกเดียวจ้ะพี่น้องเพิ่งไข่ ไอ้ปวกดอกเดียวจ้ะ เอาอีกสองจุ่มจ้ะ เป็นเผิงไข่จ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่ง แต่ว่างามอยู่จ้ะ ไม่แน่แสะเล็กน้อยเนาะจ้ะ พออีกจุ่มหนึ่งจ้ะเผิงไข่คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ยายมาเบิ่งลายเหมือแล้วบอกเฮ็ดหมู่เพิ่นออกเนาะจ้ะ นี่กำลังได้ หอมนี่ได้สี่ดอกเด้อจ้ะเพิ่งไข่จ้ะ พี่น้อง ตาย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 พี่น้อง โอ้ยยังนมอยู่เลยจ้ะนี่ พี่น้องว่าเฮ็ดหยังนี่ เพิ่งเขาใหญ่ ตาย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  เต็มสิเต็มตาเลยยายเอ็มเลยได้ในเบิ่งเด้อยายเอ็มสิปาดให้เบิ่ง ยายเอ็มจะให้ตาเบิ่งตายเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะบ้านนี้ เขาบ่ล้มเลยจ้ะนี่ เต็มตาดีเลยจ้ะพี่น้อง ยายก็แล้วเห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ตามยายมาจ้ะ โอ้ยเถอะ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  จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกเต็มตา ดอกเดียวก็เต็มแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ นี่เป็นจ้ะนี่ ตาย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  เพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกแรกในมือนี้เด้อจ้ะเพิ่งดำ พอล้างแดดอีกจ้ะงามๆจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่ง เล่มผีเขาเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นเข้ามาแล้วจ้ะ อันเพิ่นออกไปได้เต็มตายายเพิ่นเข้ามาจ้ะ พอเพิ่นเพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พออีกสองดอกจ้ะพี่น้อง ได้เกือบเหยียบ ประสอนกันสองดอกจ้ะนี่เห็นป่ะจ้ะงามงามเลยจ้ะนี่ ได้โอ้สามดอกจ้ะพี่น้อง แม่นสองดอกแม่จ้ะสาม บ่จ้ะนี่ พอล้างแหล่สามดอกจ้ะพี่นะ พี่น้องเอ้ย บางทีแต่จ้ะตกบนเกินน้ำยังหงอยู่นี่จ้ะ ขย้อนเนาะจ้ะพี่น้อง จักไปจะออกจังไหนแล้ว มันจะดอกหนึ่ง มันจะ พออีกสามดอกจะพี่น้องงามๆจ้ะเราเป็นรังแหล่เด้อจ้ะ จะดอกหนึ่ง พี่น้องเพิ่นเก็บโดดมือเพิ่นบ่จ้ะเนี่ย งามเลยจ้ะ เดี๋ยวยายว่าเห็นอีกดอกหนึ่งจักสิเอาได้บ่ได้นะจ้ะมาเบิ่งกับจ้ะ เพิ่นห้ำเพิ่นหลายจ้ะพี่น้องมันสิได้บ่นี่จ้ะ ได้อยู่จ้ะงามอยู่จ้ะ แข็งอยู่ดีอยู่จ้ะพี่น้อง บางดอกก็บ่ได้เพิ่นเปื่อยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหาจ้ะ หาน้ำปลากอปลานี่ไปเลยจ้ะ ให้เมื่อจ้ะเมื่อวานเหมือนก็ยังบ่ทันใหญ่อยู่เด้จ้ะเนี่ย <coughs> พ้นอันนี้หลายเบิดเพิ่นก็พอไปเลยเนาะจ้ะ พออีกจ้ะดอกหนึ่งรังแหล่จ้ะ จะมีดอกงามดอกขี้ลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ของพ่นน้ำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่จ้ะนี่เห็นบ่นี่นี่ ดอกงามดอกขี้ลายแล้วจ้ะ ก่อนจะลงเมื่อเก็บเห็ดเผิงขมก็จะพี่น้องไปให้ตาเพิ่นก่อย นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ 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 ยายจะเก็บไปให้ตาเพิ่นก่อยก่อนเนาะจ้ะ ยายสิพาเลาะเบิ่งโพดโพดบ่ใหญ่เด้อจ้ะอยู่เทิงพระลานคือเก่าเลยจ้ะนี่ ยายสิเก็บเห็ดแล้วก็จะขึ้นมาเทิงพระลานจ้ะ ยายพอเห็ดขาวดินก็จะงามเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย เอาก่อนจ้ะนี่ขาวดินจ้ะ เทิงพระลานจ้ะพี่น้อง มือดอกหนึ่งจ้ะงามอยู่จ้ะ เป็นขาวดินจ้ะ ได้ก็ขึ้นมาเทิงพระลานเลยจ้ะพี่น้อง ช่วยโง่เมื่อหารถเนาะจ้ะ ที่แรกก็หารอริมพระลาน ได้ก็อวยขึ้นมาเทิงพระลานจ้ะ เก็บเห็ดเผิงขมก่อนจ้า ก่อนจะกลับจ้ะตาประชังเนาะจ้ะว่าเพิ่นอยากกินก่อยเห็ดขม นี่จ้ะ โอ้ยยายสิหลบเมิน เมินเกือบจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะนี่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 ก็ดอกหนึ่งจ้ะ เก็บเอาก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วบ่จะก่อยนะจ้ะ แต่เห็ดขมมันยังออกพอหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ตะกี้ตะกอนอุ้ยมันเสียเบิดเนาะจ้ะเห็ดขม นี่จ้ะ เพิ่นก็ออกออกตามโพนเด้อจ้ะซุมื้อนี้บ่ได้ออกทั่วไปฝนตกหลายจ้ะอีดอกหนึงจ้ะพี่น้อง อุ้ยเหี่ยรถมือจับจ้ะโอ้ย เพิ่นบ่อยากให้ได้บ่รถมืออีกเลยจ้ะ นี่ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกออกตามโพนล่ะจ้ะ ฝนตกแห้งเพิ่นก็บอกทั่วไปเด้อจ้ะซุมื้อนี้ ได้ก็สวยเมื่อหารถเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบอกหัวหลุดหัวขาดจ้ะ มาเอาน้ำยายเด้อจ้ะนี่ ยายก็เห็นอีกอยู่จ้ะ ยายก็เต็มท้องตาเลยจ้ะพี่น้อง ยาย เห็นอีกแล้วจ้ะนี่ เก็บเอาไปตาก่อยก่อนนอน ว่านยายบ่เก็บไปจม ว่ามาก่อยนี่ยายเพิ่นว่า ยายบ่กินยายก็บ่ค่อยเก็บได้เห็ดเพิ่งคมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกนึง อันนี้เปื่อยบ่เนาะจ้ะ หาดอกงามๆมา นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มาจากนี้ก็ออกอีกสิแล้วจะออกตามอันนี้แล้วจ้ะ หัวหลุดไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวทีนี้ก่อนจ้ะ ยายมาหอดรถเลยจ้ะพี่น้องรถนี่จ้ะ มันจอดรถยายเด้อจ้ะนี่ มาสรุปผลงานจ้าก็คลิปมักคลิปยายเอ็มพาลอกะ เป็นกำลังใจให้ยายเอ็มในเด้อจ้ะพี่น้องปองไปจ้ะเพราะตกยายก็บ่ได้อยู่เลยจ้ะขึ้นฮอดพี่น้องจ้ะมาหาคือเก่าละจ้ะ ผลงานมันได้กระมานอยู่จ้ะ ยายมาสองตาเต็มถึงสองตาเลยจ้ะ ทั้งตาใหญ่ตาหน่อยจ้ะพี่น้อง มีเห็ดรวมๆนะจ้ะมีเห็ดกอ มีไข่โพน เพิงเพิงดำ แล้วก็เพิงเขาใหญ่เด้อจ้ะเพิงเขาใหญ่ยายใส่ทั้งไตผุนมันดอกใหญ่แห้งจ้ะยายบ่ได้เอาขึ้นมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ คำมาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ยายเอ็มเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่ติดตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้ะคลิปนี้ยายก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ะขอให้บุญและได้บุญหลายๆเด้อจ้ะมื้อนี้พอได้เฮ็ดบุญก็ได้เพราะว่าเข้าพรรษาจ้ะมื้อนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้า